เฮ้ย
เฮ้ยพี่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 เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นพี่
เฮ้ยเฮ้ย คุณท็อปคุณท็อปใช่ใช่ใช่
เฮ้ยใช่ไหม
แล้วโอ้ย
โอ้โฮ
อ่ะเห็นไหม
โอ้โหนี่
สวยอ่ะ
พี่วีครับ น้ำอย่างนี้คือ
มีปลาเสืออยู่เต็มเลยนะ
ครับพี่วี
ขอร่อนนิดนึงคุณนุ๊ก
อ่ะเฮ้ยพี่พี่พี่
โอ้แต่มันเสี่ยงอันตรายนะคุณท็อป
เขาผมเสี่ยงอันตรายครับ
ต้องร่อนให้เป็น
อุ้ย ครับเอาให้ไหมนะ
บอกเทคนิคการร่อนนิดหนึ่งว่า
ครับ ครับพี่วี
ถ้าเราร่อนไม่เป็นเพชรจะตกลงไปด้วยเฮ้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 ยคุณท็อปคุณท็อปใช่ใช่ใช่เดี๋ยวร่อนเดี๋ยวร่อน
เฮ้ยพี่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 เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นพี่ เฮ้ยใช่ไหม
แล้วโอ้ย
โอ้โฮ
อุ้ย
ถังนี้คุ้มแล้ว
โอ้นี่พี่พี่พี่
ที่มันมันเหมือนร่อนเพชรร่อนทองสมัยก่อนนะ
เขาอ่าอ่าขุดมาจากดินแล้วก็มาร่อนอีกทีนะ
ใช่ครับ
อา
ครับผมอืม
คือผมดูจากที่มีป่าเยอะมันอุดมสมบูรณ์มากเลยนะที่เนี่ย
ครับผมอ่า
ในโลกมีสถานที่อย่างนี้เยอะแต่สถานที่ที่เป็นอย่างนี้บางครั้งอาจ
ครับ ครับ
อืม
ไม่มีเพชรเลยแม้เม็ดเดียว
อืม
ครับอืม
มันต้องดูในแหล่งที่เป็นสายของเพชรแถวนี้อาจจะเจอทองด้วยได้ซ้ำไป
ครับผมตรงอะไรครับผม
คุ้มอ่ะทรงไข่อ่ะ
โอ้โหนี่
เห็นไหม สวยอ่ะ
พี่ว่าน่าจะ หนึ่งจุดห้ากะรัตอะเอา
ครับผมโอ้โ
ถึงถึง
จริงน่าจะถึงน่าจะถึง
ห
คือวิธีการวัดของโอเวลหรือขายความ
ครับ
ความคุณยาวแต่อัน
กว้างคูณยาว
อืม
เนี้ยน้ำยังเห็นไม่ชัดเนาะว่ามันมัน
น้ำไม่เห็นไม่ชัดเพราะมันมีน้ำดินอยู่
ยังเห็นไม่ชัดเมื่อกี้น้ำเต็มเลย
มันมัน
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อืมไม่ใช่เดี๋ยว
น หมายถึงน้ำของเพชร
อ๋อน้ำ
น้ำของเพชร
บอสอาเนี่ยเห็นไหม
ของเพชรอ่ะ